สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ อันนี้เป็นสับปะรดใต้ ไอ้ที่เขาเรียกปัตตะเวีย วันนี้จะมาปอกให้ดูแบบง่ายๆนะคะ ปอกได้ไวแล้วก็กินได้เร็วนะคะ นี่เขาบอกว่าต้องเหี่ยวๆอย่างเงี้ย แล้วก็สีส้มๆอย่างเงี้ย ถึงจะกินดี ถ้ายังไม่แบบไม่แดงแป๊ดๆอย่างเงี้ย หรืออมดำๆนี้หน่อยอ่ะ มันจะมีเปรี้ยวๆ แต่อย่างนี้ใช้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู เราก็เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงขั้วมันก่อน ปอกออกไปเลย เหลืองสวยเลย ตรงหัวก็เหมือนกัน สับปะรดใต้เนี่ยเขาจะมีตาที่ลึก ตาเนี่ยมันจะลงลึกมากเลย วิธีการของเรานะคะ อันนี้เช็ดสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ผ่าอย่างนี้เลยค่ะ แล้วครึ่งก็ได้ เพราะมีดเรามันไม่ได้ไซส์ นี่นะ ผ่าแบบนี้ก็ เดี๋ยวหั่นนี้ดีกว่า ให้ได้ครึ่ง อาจจะเบี้ยวเล็กน้อยนะ เป็นสองซี่อย่างนี้นะ สวยนะ สีแหววเลย แล้วเราก็ผ่า แล้วกะผ่าสามอย่างนี้นะ แล้วกะไปเลย ประมาณนี้ เราจะผ่าเป็น3ชิ้น เราต้องการ3ชิ้น อาจจะเบี้ยวนิดหน่อย มือไม่เที่ยง ครบ3ชิ้นแล้วนะ ชิ้นใหญ่ <laughs> อีกส่วนชิ้นน้อย แล้วก็วิธีการง่ายๆ เราจะเอาแกนนี้ออกไปเลยนะ เนี่ยแกนนี้เราเอาออกไปเลย มีดเฉือนออกไปเลย นี่อย่างนี้ เฉือนทิ้งไปเลย เพราะว่าเคี้ยวไม่ค่อยออก แต่เอาไปปั่นได้นะ เอาไปทำน้ำผลไม้ น้ำมันสับปะรดอะ แกนมันเนี่ย แล้วเอาไปกวนเขาก็ใช้ใส่รวมไปได้ แต่เราไม่กินอะ นี่นะ วิธีการเราจะเอามีดเข้าตรงนี้นะคะ สองข้าง นะ ดูนะ ไปครึ่งหนึ่งอะ เห็นนะ ให้เลยตามัน เนี่ย ให้มันสูงกว่าตา เพราะว่าสับปะรดใต้ตาจะลึก แล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกัน ระวังมือแล้วกันนะ ใช้มีดระวังมือ ให้มันทะลุถึงกัน มือล้างสะอาดแล้วนะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ตานิดหน่อย แล้วก็เกาเอา เหลือเล็กน้อยละ ถ้าเข้าไปอีกเดี๋ยวหมดเนื้อ แล้วก็เอาใส่จานอย่างนี้เลย เราจะหั่นอย่างนี้ เป็นชิ้นๆ ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ เป็นหนึ่งชิ้น เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่งให้ดูนะ เราเอาเข้าครึ่งนี้ วืบ แล้วก็หันข้าง คือทำให้มันเป็นเหมือนอีกเฉียงๆอ่ะ เนี่ย ให้มาทางเนี้ย ให้มันเฉียงลงไปตรงกลาง กะให้มันอยู่ตรงกลาง มันก็จะไวขึ้น แทนที่เราจะไปปอกเปลือกทีละนิดทีละนิด ข้าง เอียงมีดให้หากันเหมือนเป็นสามเหลี่ยมอะ เห็นไหมคะ ชิ้นที่สองมาแล้วก็เกาตานิดหน่อยมันก็มีติดมาบ้าง แล้วก็เกาออกเพราะว่าสับปะรดใต้จะตาลึกเขาเกาออกหน่อย หาอะไรรองหน่อยเพราะว่าสับปะรดเขามีน้ำอยู่ แต่ถ้าเป็นสับปะรดศรีราชาสับปะรดอะไรที่ ไม่ใช่สับปะรดใต้น้ำจะเยอะกว่านี้จะฉ่ำนี่สับปะรดใต้ไม่เท่าไหร่ ก็ใส่จาน ไม่ต้องชิ้นเล็กมาก จะได้กินง่ายๆ ถ้าใครกลัวคันปากนะให้เอาเกลือผสมนะคะเกลือผสมลงไป เหลืออีกชิ้นนึงเอาครึ่งลูกพอเห็นไหมอันนี้ชิ้นใหญ่แล้วเราจะทำให้เป็นอย่างเงี้ย ครึ่งเดียวแค่แบบปื๊ดมาอย่างงี้ข้างนี้เหมือนกันแล้วก็ทำครึ่งเดียว ให้ดูนะ เนี่ยนะแนว ก็คือตรงนี้แค่ครึ่งเดียวแล้วก็หันอีกฟากหนึ่งเราก็จะให้มันชนกัน เห็นไหมคะเห็นไหมลองดูมันจะเป็นเหมือนทรงสามเหลี่ยมเห็นไหมคะ เห็นเปลือกนะลักษณะเนี้ยให้มันชนกันแล้วเราก็ เกาเปลือกนี่ไอ้เกาตานิดหน่อย เพราะมันไม่เยอะแล้วนิดเดียวแล้ว นิดหน่อย จะไวกว่าปอกไปเป็นเปลือกทีละชิ้นละชิ้นแค่นี้แหละ ใครกลัวกัดลิ้นกินแล้วคันปากก็อย่าลืมเกลือผสมลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ก็เรียบร้อย สับปะรด ใต้นะคะ เอาเปลือกหลบกัน <laughs> เขาจัดฉากนะเนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ผลงานใหม่ก็มีออกมาเรื่อยๆขอบคุณมากสวัสดีค่ะ